นะคะที่เรื่องของวิกฤตจะเกิดขึ้นเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่แต่การสร้างสรรค์นวัตกรรมนะคะสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆ
ก็ที่ขาดไม่ได้เลยต้องขอบคุณทางด้านของสปอนเซอร์ของเรา partner ของเราตลอดมานะครับธนาคารออมสินด้วยนะครับ ก็จริงๆต้องบอกอย่างนี้ครับการแข่งขัน Startup Thailand League เนี่ยได้มีความรู้ความเข้าใจและประสบการณ์การเป็นผู้ประกอบการนะครับ ตลอดที่ผ่านมาเนี่ยเรามีอย่างน้อยประมาณ
ข้นขนาดไหนนะคะในรอบชิงชนะเลิศวันนี้นะคะที่เราจะได้ค้นหาสุดยอดของ Startup Thailand ดังเลยนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้งสิบทีมในวันนี้ด้วยสองพันยี่สิบ เย้ สวยงาม
เป็นยังไงบ้างคะใน
ในปีนี้โครงการ Startup Thailand League ของเรานะครับก็แข่งขันอยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเรามีมหาวิทยาลัยที่เข้าร่วมทั้งหมดอยู่ สามสิบเก้า มหาวิทยาลัยทั่วประเทศนะครับแล้วก็ให้แต่ละมหาวิทยาลัยคัดเลือก สิบ ทีมที่ดีที่สุดมาแข่งขันร่วมกันเพราะน่าจะมีทั้งหมดอยู่ สามร้อยเก้าสิบ ทีมนะครับแล้วก็ตอนนี้เรามีการมีการ pitching นะครับสองวันตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับจนถึงวันนี้ด้วยนะครับได้ สิบ ทีมที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็กำลังในการนำเสนอผ่านทางด้านของคณะกรรมการอยู่นะครับก็คาดหวังว่าน้องๆสิบทีมนี้จะได้แสดงผลงานดีที่สุดครับผม
อยากรู้ว่าคลัสเตอร์ในปีนี้อะค่ะมันมีกลุ่มไหนที่เป็นโดดเด่นมากขึ้นกว่าปีที่ผ่านๆมาไหมคะ
จากวิกฤตโควิดด้วยครับทำให้น้องๆที่ ที่ทำโปรเจกต์เข้ามานะครับได้มีประสบการณ์ตรงก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแพทย์เองนะครับเรื่องของการเกษตรและอาหารด้วยนะครับแล้วก็เรื่องไลฟ์สไตล์นะครับจากเมื่อก่อนอาจจะมีการแพทย์ที่อาจจะเป็นเรื่องของ medical ต่อมาเป็นเรื่องของเทคโนโลยีในการตรวจสอบในการวางแผนต่างๆด้วยอาหารจะมี food delivery มาเหมือนกันนะครับรวมถึงไลฟ์สไตล์ต่างๆทำยังไงให้สามารถทำงานได้แม้แต่อยู่ที่บ้านเลยนะครับ
โดยรวมแล้วกลุ่มที่โดดเด่นนี้มันสอดคล้องกับเอ่อสถานการณ์ของในปัจจุบันหรือว่าสอดคล้องกับไลฟ์สไตล์ของผู้คนมากน้อยแค่ไหนคะ
ใช่ครับเพราะว่าจากเนื่องจากสิ่งต่างๆเนี่ย การเกิดขึ้นของสตาร์ทอัพเองหรือไอเดียต่างๆเนี่ยก็เกิดจากเรื่อง pain point หรือครับหรือสิ่งที่ประสบการณ์ณปัจจุบันนี้ที่พี่มีอยู่นะครับก็คือเจอสถานการณ์โควิดเข้ามาทำให้น้องๆได้มีไอเดียหลากหลายมากมายทำยังไงให้ช่วยแก้ไขปัญหาของโควิดได้ไม่ว่าจะเรื่องเศรษฐกิจสังคมต่างๆด้วยครับ
ปีนี้นักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการอะค่ะนอกจากเขาจะออกแบบไอเดียออกแบบโมเดลแล้วเขายังมีส่วนร่วมในส่วนต่างๆยังไงบ้าง
หลังจากที่น้องๆแข่งขันจบนะครับเราก็จะมีโครงการต่อเนื่องเพื่ออยากให้น้องๆได้สามารถเริ่มต้นธุรกิจได้จริงเพราะว่า พอเกิดวิกฤตโควิดเนี่ยทำให้การจ้างงานใหม่เนี่ยมีอัตราลดลงนะครับน้องๆก็มีโอกาสที่ตกงานได้สูงมากเหมือนกันนะครับหรือแม้แต่คนที่ทำงานอยู่แล้วก็อาจจะมีการตกงานด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราอยากจะบ่มเพาะน้องๆเพิ่มเติมคือจะเริ่มต้นธุรกิจยังไงบ้างแล้วก็มีเงินทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นของ NIA เองไม่ว่าประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทไม่เกินนี้นะครับถ้าสมมติตั้งเป็นบริษัทได้หรืออยากจะได้มากกว่านี้ก็มีธนาคารออมสินนะครับที่จะเป็น partner ของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินกู้แล้วก็เงินลงทุนต่อไปครับ
แสดงว่าเราคาดหวังว่าโครงการนี้จะช่วยพัฒนาศักยภาพของเยาวชนให้เติบโตเป็นสตาร์ทอัพที่ดีได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราคาดหวังไว้อย่างมากครับเพราะว่าจากการเรียนรู้ในมหาวิทยาลัยเองเนี่ยสิ่งที่เราเสริมเข้าไปคือการเรียนรู้การเป็นผู้ประกอบการ และก็ทำงานเป็นทีมนะครับเมื่อมีไอเดียออกมาทำยังไงให้เป็นธุรกิจให้ได้นะครับซึ่งกระบวนการนี้เราก็สอดแทรกไม่ว่าจะเป็นเรียนเรียนทางออนไลน์แล้วก็เรียนทางออฟไลน์ด้วยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆให้เกิดการทำธุรกิจอย่างจริงจังครับ
เบื้องต้นเรามีการประเมินตัวเลขทางเศรษฐกิจไหมคะว่าจากโครงการนี้หรือว่าหลังจากนี้ไปแล้วค่ะจะทำให้เกิดตัวเลขประมาณเท่าไหร่
ครับ ทุกๆปีอย่างที่ผ่านมาเราทำงานมา สาม ปีนะครับแล้วปีปีห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็มีสตาร์ทอัพที่เกิดจากโครงการนี้ไปแล้วประมาณสัก ห้าสิบ บริษัทนะครับแล้วก็ได้รับการเงินลงทุนแล้วก็บริษัทขนาดใหญ่เข้ามาร่วมทำงานด้วยนะครับก็มีเม็ดเงินที่เข้ามามากกว่า ห้าสิบ ล้านบาทนะครับ
สิบล้านบาทปีนี้ก็ยังตัวเลขนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมก็คาดหวังว่าจะมากกว่านี้มาเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าบริษัทขนาดใหญ่ก็เริ่มมองหานวัตกรรมนะครับนักลงทุนเองที่ชะลอการลงทุนไปในช่วงของโควิดก็อาจจะเริ่มหาสตาร์ทอัพที่น่าสนใจแล้วก็อยากจะลงทุนเพิ่มมากขึ้นแล้วก็หวังว่ามันจะเป็นโอกาสที่ดีน้องๆที่จะเร่ง speed แล้วก็เริ่มต้นธุรกิจตรงนี้ได้ทันทีครับ
ขอถามทางสปอนเซอร์นะคะเราได้เข้ามามีส่วนร่วมยังไงบ้างคะ
ค่ะในส่วนของธนาคารออมสินเองนะคะที่ผ่านมาเนี่ยเราเข้ามาร่วมกับโครงการนี้สองปีแล้วเนื่องจากธนาคารเนี่ยมีนโยบายที่จะมุ่งหวังในการที่จะสร้างความเป็นผู้ประกอบการตั้งแต่ในระดับรั้วมหาวิทยาลัยที่ผ่านมาอาจจะเห็นแต่ว่าเราอาจจะสนับสนุนเงินทุนระดับผู้ประกอบการแต่ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรามีสายงานสตาร์ทอัพแล้วเนี่ยเราเห็นแล้วว่าน้องๆนักศึกษาเนี่ยเป็นนักรบทางความคิดพันธุ์ใหม่ที่เราพร้อมจะให้การสนับสนุนและก็ต่อยอดจากน้องๆจากโครงการนี้ที่แข่งขันมาทั้งทั้งในปีก่อนหน้าและก็ปีนี้เนี่ยออมสินก็พร้อมที่จะสนับสนุนต่อให้เขาสามารถดำเนินธุรกิจได้จริงที่ผ่านมาเราก็มีน้องๆนักศึกษาหลายโครงการแล้วนะคะที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ทำธุรกิจแล้วนะคะโดยทางธนาคารเนี่ยมีมี Smart Company แล้วก็มีทุนหรือว่า Venture Cap ด้วยซึ่งในปีนี้เรามีกองใหม่เรียกกองสี่เป็น Venture Capital สำหรับกลุ่ม Early Stage หรือสำหรับน้องๆนักศึกษาเลยซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเรามีสามกองสำหรับผู้ประกอบการแต่ปีนี้เราก็มีตั้งกองทุนตรงนี้ขึ้นมาอีกห้าร้อยล้านบาทเพื่อที่จะพร้อมต่อยอดให้กับน้องๆที่ผ่านจากลีกและก็น้องๆจากนักศึกษาทั่วไปเนื่องจากว่าธนาคารเองเนี่ยก็มี เอ็ม โอ ยู กับมหาวิทยาลัยเนี่ยกว่า แปดสิบ แห่งทั่วประเทศแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยธนาคารก็ยินดีที่จะสนับสนุนและต่อยอดน้องๆทุกทีมนะคะที่ส่งเรื่องเข้ามาขอบคุณค่ะ
ขอคำถามสอบตั้งเป้าในปีนี้เยาวชนที่ได้จากโครงการที่ชนะเลิศอะค่ะจะเป็นยังไงบ้างรวมไปถึงศูนย์บ่มเพาะจะมีการขยายเพิ่มขึ้นไหมคะ
ครับก็คือที่ตั้งเป้าไว้คืออยากให้มีการเริ่มต้นธุรกิจอย่างจริงจังครับเราเลยมีโครงการที่เรียกว่า Certified Incubator นะครับก็รวมกับมหาวิทยาลัยสิบสี่แห่ง สิบสองแห่งครับแล้วก็เอกชนอีกสี่แห่งรวมเป็นทั้งหมดสิบหกแห่งเพื่อที่จะช่วยบ่มเพาะน้องๆนะครับให้ความรู้เป็นที่ปรึกษารวมถึงช่วยในการเริ่มต้นธุรกิจยังไงบ้างแล้วก็จะมาพัฒนาไม่ว่าเป็นรูปแบบธุรกิจเพื่อมาขอทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นของ NIA เองก็ตามนะครับหรือจะเป็นทางด้านของทุนจาก เท็ด Fund เองก็ตามหรือจะไปขอทางด้านของธนาคารออมสินต่อไปครับผม
ขอถามนอกเหนือประเด็นจากในงาน หนึ่งถึงความร่วมมือกับหัวเว่ยที่เราเคยจะเกิดขึ้นนะคะว่าตอนนี้มันเป็นความคืบหน้ายังไงบ้างเพราะสถานการณ์โควิดมันเกิดขึ้นมาจะมีการชะลอหรือว่ายังไงคะ
ครับ ครับจริงๆความร่วมมือกับทางด้านของบริษัทหัวเว่ยเองเราก็มีความร่วมมี เอ็ม โอ ยู กันมาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เราต้องการพัฒนาสตาร์ทอัพที่ใช้เทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ ไอ โอ ที Cloud แล้วก็ ห้าจี ด้วยนะครับซึ่งคราวนี้เทคโนโลยี ห้าจี ก็เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งใหม่นะครับในในประเทศไทยแล้วก็เป็นโอกาสใหม่ที่เราสามารถใช้เทคโนโลยีนี้ในการไปอยู่ในธุรกิจไม่ว่าจะเป็นทางด้านเกษตรอาหารนะครับหรือทางการแพทย์ก็ได้นะครับเราเลยมีความร่วมมือในการพัฒนาอบรมให้ความรู้นะครับในการที่จะเอาสิ่งที่สตาร์ทอัพเนี่ยเอาเทคโนโลยี ห้าจี ไป apply เอาไปประยุกต์ใช้ในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Product หรือผลิตภัณฑ์นะครับบริการต่างๆของสตาร์ทอัพให้มีการให้บริการที่ดีได้ยังไงบ้าง ถึงแม้เราจะมีการมีโควิดนะครับเข้ามาในช่วงนี้เราก็ไม่ได้ชะลอในการความร่วมมือนี้เราก็มีการอบรมผ่านทางด้านของโซเชียลนะผ่านทางออนไลน์นะครับเหมือนเดิมปกติครับ
อืม แสดงว่าเรามั่นใจว่าเทคโนโลยีที่ ห้าจี มาจะมีส่วนช่วยเสริมทัพในเรื่องของนี้ได้ใช่ไหม
ใช่ครับเทคโนโลยี ห้าจี มันมีประโยชน์มากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่ง Data ขนาดใหญ่แล้วก็อะไรที่ไม่สามารถทำได้ในอดีตนะครับการส่งข้อมูลอาจจะต้องมีการเตรียมตัวที่นานพอมีเทคโนโลยี ห้าจี เข้ามาเนี่ยทำให้ความสะดวกสบายมากขึ้นการส่งข้อมูลอาจจะรวดเร็วมากขึ้นนะครับการเตรียมตัวก็จะลดน้อยลงแล้วก็โอกาสในทางธุรกิจเพิ่มมากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นการที่จะ apply หรือการประยุกต์ใช้ทางเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในทางเรื่องของผลิตภัณฑ์และบริการเนี่ยทำให้การเปิดประตูทางด้านของการทำธุรกิจของสตาร์ทอัพมากขึ้นครับ
อือฮึคือในปัจจุบันนี้กลุ่มอุตสาหกรรมหรือคลัสเตอร์ค่ะกลุ่มรายเล็กยังไม่สามารถเทียบเท่ารายใหญ่ได้ดังนั้นทาง NIA จะมีการผลักดันให้พวกเขาแบบเทียบเท่ากันได้ยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าการวัดเทียบเท่าผมว่าใช้เปิดโอกาสดีกว่าครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือสตาร์ทอัพเองเนี่ยก็อยากจะหาตลาดที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็บริษัทตอนนี้ยิ่งเจอวิกฤตโควิดนะครับบริษัทขนาดใหญ่อาจจะต้องมีการ ลดสัดส่วนของการลงทุนลงหรือธุรกิจบางอัน ลงนะครับซึ่งอาจจะเกิดความร่วมมือใหม่ที่สตาร์ทอัพทำงานได้ดีกว่าต้นทุนที่ดีกว่าแล้วเกิดเป็นความร่วมมือที่สามารถเติบโตไปพร้อมกันได้ครับ
เรามีการประเมินตัวเลขทางเศรษฐกิจไว้ไหมคะในส่วนของการร่วมมือกับหัวเว่ยในครั้งนี้ค่ะ
ก็ยังไม่ได้ประเมินเนี่ยเพราะว่าทางด้านของการที่เทคโนโลยี ห้าจี เนี่ยไม่ใช่มีแค่มีแค่หัวเว่ยแล้วก็ทางด้านสตาร์ทอัพเท่านั้นเพียงพอนะครับจะต้องมีโอเปอเรเตอร์ต่างๆด้วยนะครับแล้วก็การยอมรับทางด้านของการใช้เทคโนโลยี ห้าจี เข้ามาด้วยซึ่งตรงนี้เรายังคงไม่ได้ประเมินในเรื่องของผลกระทบทางเศรษฐกิจแต่ว่าเราคาดหวังว่าจะเป็นก้าวกระโดดที่สำคัญที่ทุกคนจะเริ่มให้ความสำคัญเรื่องของเทคโนโลยี ห้าจี และหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมีการใช้งานจริงนะครับเราถึงสามารถที่ประเมินทางด้านของเศรษฐกิจได้ครับ
คำถามสุดท้ายค่ะกลุ่มเป้าหมายที่จะมาร่วมในครั้งนี้ค่ะต้องมีศักยภาพหรือต้องโฟกัสที่จุดไหนเป็นพิเศษไหมคะ
จริงๆกลุ่มที่จะเข้ามาร่วมแข่งร่วมในการแข่งขันหรือร่วมเข้าร่วมการอบรมให้ความรู้นะครับก็อยากจะให้มี Product แล้วนะครับแล้วก็มีธุรกิจที่อยากจะเอาเทคโนโลยี ห้าจี เข้าไปช่วยเสริม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์เองบริการเองให้ดียิ่งขึ้นแล้วก็สามารถตอบโจทย์ลูกค้าที่เป็นเป้าหมายสำคัญได้นะครับแล้วเราคาดหวังว่าเทคโนโลยี ห้าจี เนี่ยไม่ใช่แค่ทางด้านของสตาร์ทอัพนำไปใช้ประโยชน์ได้อาจจะเกิด partner หรือพันธมิตรต่างๆไม่ว่าบริษัทขนาดใหญ่นะครับเกิดขึ้นมากมายเหมือนกันครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราคาดหวังไว้ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
โอเคค่ะ